สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างแดนดินทุกท่านนะครับผมจักริดศิษย์ศาสตร์นะครับผู้จัดการการไฟฟ้าสว่างแดนดินนะครับ วันนี้มีข้อมูลดีๆที่จะมานำเสนอมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ในเรื่องของการกำกับนโยบายที่ดี ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรานะครับส่วนก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนโยบายนะครับมันก็จะมีในเรื่องของ วัฒนธรรมองค์กรที่เราคุ้นเคยกันนะครับทันโลกบริการดีมีคุณธรรม นะครับเรื่องทันโลกบริการดีมีคุณธรรมก็จะมีปัจจัยที่เราจะขับเคลื่อนให้สู่ ค่านิยมองค์กรเราอยู่ประมาณเจ็ดเรื่องนะครับเจ็ดอย่าง นะครับในเรื่องแรกคือเรื่องการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ ของไฟฟ้าเรามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับมีการพัฒนาองค์กรโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรนะครับเรื่องของการ บริการเรื่องการ service นะครับข้อที่สองคือเรื่องการบริการนะครับ เป็นบริการที่เป็นธรรมทันสมัยเป็นธรรมนะครับต่อผู้ลูกค้านะครับ เรื่องที่สามเรื่องของซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์นะครับสุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้อยู่ภายใต้ของธรรมาภิบาลนะครับ under good government นะครับเรื่องที่สี่เป็นเรื่องของความรอบรู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่ง ไฟฟ้าเองนะครับ พี เอ เราเองเนี่ยอยู่มาหกสิบปีนะครับมีความรู้เชี่ยวชาญในเรื่องของงาน ที่เราดำเนินการอยู่แล้วไม่ว่าเรื่องของงานขยายเขตเรื่องของบริการต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องที่ห้าก็คือเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับซึ่งไฟฟ้าภูมิภาคเราเองเนี่ย เป็นทีมเวิร์กนะครับมีการทำงานเป็นทีมมีทีมงานก่อสร้างมีทีมงานที่บำรุงรักษานะครับเป็นมืออาชีพนะครับเรื่องที่หกก็เป็นเรื่องของการรักองค์กรนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง engagement เรื่องใหญ่เรื่องของการรักองค์กรนะครับให้ความซื่อสัตย์ต่อองค์กรนะครับทำงานด้วยความทุ่มเทเต็มที่เพื่อองค์กรนะครับในตัวสุดท้ายที่เข้ามานะครับก็เป็นเรื่องของ Data เรื่องของการนำข้อมูลเข้ามาในการพัฒนาองค์กรเรานะครับครับสำหรับการดำเนินการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะไปสู่องค์กรที่ทันโลก บริการดีมีคุณธรรมตามค่านิยมขององค์กรนะครับ มันก็จะต้องถูกกำหนดด้วยนโยบายนะครับนโยบายที่ว่าคือนโยบายการกำกับกิจดูแลกิจการที่ดีนะครับ ซึ่งในนโยบายนั้นก็มีการประกาศ ใช้นะครับล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ เนื้อหาในนโยบายจะมีอะไรบ้างมีข้อมูลต่างๆอะไรบ้างนะครับก็อยากให้พี่น้อง เพื่อนๆพนักงานชาวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับชมรับฟังได้จากคลิปวิดีโอที่จะนำเสนอต่อไปครับ
พี อี เอ สว่างแดนดิน ได้ใช้นโยบายด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี ตามนโยบายของผู้ว่าการ โดยมีมาตรการเพื่อส่งเสริมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริต เพื่อให้ผู้บริหารและพนักงานทุกระดับยึดถือปฏิบัติ ประกอบด้วย เจ็ด มาตรการ มีแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะ เปิดเผยข้อมูลสารสนเทศ ทั้งการเงินและไม่ใช่การเงิน โดยไม่บิดเบือนข้อมูลหรือสร้างรายการเท็จ มีช่องทางการเปิดเผยข้อมูล สารสนเทศที่หลากหลาย เข้าถึงง่าย เป็นปัจจุบัน ไม่นำข้อมูลภายใน พี อี เอ ไปแสวงหาผลประโยชน์โดยทุจริตด้วยวิธีการใดๆ สอง การให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วม โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงาน ประเมินความพึงพอใจ ความต้องการ ความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อพัฒนาการดำเนินงานของกฟผ.สาม การส่งเสริมความโปร่งใส มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และเผยแพร่ข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วน ส่งเสริมระบบการควบคุมภายใน การตรวจสอบภายใน การบริหารความเสี่ยง ในการติดตามตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสอย่างยั่งยืน สี่ การจัดการเรื่องร้องเรียนทุจริตประพฤติมิชอบ พี เอ สว่างแดนดินมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี เอ Contact Center กล่องรับเรื่องร้องเรียน เป็นต้น บริหารจัดการข้อร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ตามคู่มือการบริหารจัดการข้อร้องเรียน ผ่านระบบ พี อี เอ วี โอ ซี System คุ้มครองบุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบให้เป็นความลับ โดยไม่เปิดเผยต่อบุคคลอื่น เร่งรัดติดตามกระบวนการสอบสวนให้เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนด ห้า การป้องกันการรับสินบน ห้ามผู้บริหารหรือพนักงานเรียกหรือรับสินบนหรือประโยชน์ใดๆจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หลีกเลี่ยงการให้หรือการรับของขวัญหรือของกำนัลตามนโยบาย No Gift Policy รวมถึงการเลี้ยงรับรอง โดยให้มีการแจ้งเบาะแสเมื่อพบการให้หรือรับสินบน หรือพฤติกรรมที่นำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบในองค์กร หก การป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ให้ผู้บริหารและพนักงานรายงานการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมผ่านระบบ COI Reporting เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม หากเกิดกรณีพนักงานในสังกัดรายงานว่ามีการขัดกัน ผู้บังคับบัญชาต้องมีการกำกับดูแล ไม่ให้พนักงานผู้นั้นมีบทบาทในการอนุมัติ อนุญาต หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่รายงานว่ามีโอกาสเกิดการขัดกัน เจ็ด การตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ คู่มือ และมาตรการต่างๆ ขององค์กรอย่างเคร่งครัด ตรวจสอบการดำเนินงานให้เป็นไปตามคู่มือ และมาตรฐานการดำเนินงานต่างๆ ขององค์กร